แพทริเซียแฮปปี้สุดๆ เลี้ยงลูกกับสามี น้องเอลิเซียแก้มยุ้ยเห็นแล้วน่าฟัดมาก เสิร์ฟโมเมนต์น่ารักน่ารักให้ได้เห็นกันอยู่บ่อยๆสำหรับโน้ตวิเศษสามีสุดที่รักของนางเอกสาวแพทริเซียกู๊ดที่ตอนนี้กลายเป็นหนุ่มที่คลั่งรักครอบครัวแบบสุดๆไปแล้ว ล่าสุดโน้ตวิเศษได้เผยคลิปวิดีโอพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก โดยเป็นการบันทึกภาพขณะที่น้องเอลิเซียนอนพลิกคว่ำซึ่งได้เขียนแคปชั่นระบุเอาไว้ว่า น้องเอลิเซียครบ 10 วีคแล้ว คอเริ่มแข็งแรงดีเลยครับ งานนี้แฟนๆ ต่างเข้ามากระหน่ำไลค์ให้ในทันที ทั้งยังบอกด้วยว่าแก้มยุยๆของน้องเอลิเซียนั้น ดูแล้วช่างน่าฟัดจริงๆเลยจ้า
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ